แม่รู้อะไรมา นัทมีเรียร้องเพลงแซวเลดี้ปรางจนเสียอาการหนัก สำหรับนักร้องและนางเอกสาวปรางกัญญ์ณรัณหรือว่าเลดี้ปราง แม้ว่าจะมีแฟนคลับจับจิ้นกับหนุ่มๆอยู่บ่อยๆ แต่ว่าก็ยังออกมายืนยันว่าตัวเองยังโสด โดยทุกวันนี้ปรางก็ยังคงใช้ชีวิตโสดอย่างแฮปปี้ ใช้เวลาอยู่กับครอบครัวเป็นส่วนใหญ่ ล่าสุดปรางได้ออกมาเผยภาพร่วมเฟรมเบิร์ดธงชัย เป๊กผลิตโชค และนัทมีเรีย พร้อมระบุว่า พี่เบิร์ดตอนนี้ได้เป็นศิลปินแล้วใช่ไหม แฮชแท็กใช่ค่ะ หนูมีความสุขมาก แอดเบิร์ดธงชัย รักพี่ แอดเมเรียเบเนดิตี้ มาเช่นกันค่ะ รวมถึงทุกคนที่ได้เจอเมื่อวาน มีแต่รอยยิ้มเต็มไปหมด แฮชแท็กแบบเบิร์ดเบิร์ดสองพันยี่สิบสาม แต่ว่างานนี้ทำเอาปรางนั้นเสียอาการหนักมากๆเลยละค่ะ เพราะว่านัทได้ร้องเพลงแซวว่า ความรักอยู่ๆก็มาไม่ทันตั้งตัว โอ้ยเอ็นดูปรางถึงกับเก็บทรงไม่อยู่เลยทีเดียว หัวเราะลั่นออกมาอย่างดัง งานนี้ก็มีแฟนคลับเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันจนล้น ไอ จี เลยทีเดียว คอมเมนต์รัวๆเลยว่า พี่นัทแซวความรักความรักเจ้าขา คุณนัททำให้ เอฟ ซี แฟนคลับโอบปางมีความสุขมากๆในวันนี้ ขอบคุณนะคะ ตั้งตารอดูงานที่ภูเก็ตแล้วนะคะ เดินทางปลอดภัยนะเลดี้ พี่นัทแซวมะปางแล้วมาไม่ทันตั้งตัวความรักไม่รู้ว่านัทไปรู้อะไรมานะคะ แต่ว่าที่แน่ๆแฟนคลับใจฟูมาก เพราะอยากเห็นหัวใจของปรางนั้นกลับมาเป็นสีชมพูอีกครั้ง